เห็นว่านี่ยืนขาเดียวที่ลี่นี่ไม่หยังนี่เบิ่งบ่ตาเพิ่นว่าโอ้ยตายเลยเรียกหัวอยู่ผู้เดียวในฝันไกลกูเอาได้บัดนี้ว่า
เออ
คือหาหนึ่งเออบ่กลับซ้ำพุ่นนี่
เออ
อย่างละหาคูณหาตัว
เออ
ตั้งนี้ล่างออกหาศูนย์บนออกหาสองโอ้คุณขัดสมับดีอะแห้งพี่น้องบาด
ซื้อเขาช่องกลางเลยว่ะดิ <laughs> มันออกอันเออออกสุดบนแต้มออกสุดล่างแต้มเดีย
โอ้ยจะจะสั่งขึ้นอย่างนี้นะ
เอออันช่องกลางมันเห็นไหนค่อยเข้าไปซื้อได้บ่ซื้อตัวขึ้นจักลงจักหน่อยว่ะดิ
เออบ่บ่บ่ซื้อบ่ลง
เออ
ว่างั้นยังว่าจะ ให้ โชคกันของเทาอันนั้นน่ะ
ครับ
ของเทาไม่ทับภาคสองน่ะ
เออ
เราไปกราบธาตุนครมันมันเลขเข้าจิตตัวเองนะ
เออ
ห้าหกศูนย์หก
งวดนี้บ่
งวดทุกหัน
โอ้
นี่ยายยาย เสียเลยไปซื้อ เงินบ่มีจักบาททำเว้าเล่นไปซื้อย่างละสองตัวห้าหกหกห้า
เออ ได้ซ้ำบ่ดิ
ได้ซ้ำเลย
โอ้
เออบ่บ่หาจะฝันยากต้นนี้ว่าจังเนาะ
เออ
ว้าขวนกันโอ้จังซี่ก็ถึงมาเฒ่าว่าจันใหญ่ว่าว้าขวนกัน
เออ แต่ว่าเอองวดนี้พ่อบ่ได้ฝันติเฮ็ดจังได
บ่
ฝัน
ฝันมันก็ฝันก็บ่เป็นตะเป็นนะ
โอ้ อืม
ฝันบ่บ่เป็นตะเป็น
ว่าเป็นแต่เป็นเลขว่าติ
เออ
อืม อ้าว
เลยบ่ บ่ต้องฟังเบิ่งมันสิออกมื้อใดล่ะวันจันทร์บ่แม่นติ
วันจันทร์นี่แหละวันอังคารนี่แหละพ่อ
วันอังคารฟังเบิ่ง
อืม
ไปที่ก่อนมื้อคืนนี่ก็ว่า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 ฝันก็ฝันนี่ล่ะฝันว่าไปอั่น ติดแหได้ปลาดุกตัวนึงบ่ใหญ่ดอก
อืม
ตั้งแค่กิ้วนี่ล่ะ
โอ้
ยกขึ้นอ้างหมู่ว่าซั่นโอ้ยบ่ไปที่น้ำวันมาล้างพี่อ้ายเขาได้ตายได้เป็นแปดสิบปีแล้วมันตึกแหนำมึง
เออ
ว่าพี่อ้ายพี่อ้ายพ่อว่าซั่นเอาปลาดุกตัวนึงไปใส่ถุงก่อนว่าอย่างนี้กำใส่แล้วมันสิโค้งงามปลาดุกน้อย
เออ เอามันก็บ่แม่นได้เลขแล้วบ่พ่อ
เลยโลขึ้น ก็แล้ว
ไปว่านแหได้ปลาดุกตัวหนึงว่าติ
ของบ่ตีบ่ปาก เออ
โอ้ย มันก็สิได้ตัวพ่อน่ะเลขก็ได้
เอ้ยของบ่ตัวใหญ่เด้
เออ
น้อยเขาแขนจิ้วจักหน่อยพุ่นละ
อืม
เหลียงอยู่หุ้ยงามขึ้นนี่
โอ้
โอ้ยใส่มือกูสินอสันล่างออกดีๆเหลียงอยู่หุ้ยบอกพี่ใหญ่พี่ใหญ่ก็
โอ้ เออ
พี่ใหญ่ตายไปตั้งสิบปีแล้ว
โอ้
พี่พี่พี่พ่อวันนี่ว่าซั่นยังอีกว่าพูดพูดทั้งงานบ่อนแห้งเลยก็
เออ
เดี๋ยวเราล่างเงี้ยเข้าเดี๋ยวล่างเงี้ยเจอพร้อมกันแล้วพี่ใหญ่เจ้าของโดดเจิดลงไป ตกไปนั่นแหมุดลงมันจะเลิกเลยตื่นมุดลงไปละ แล้วบางปลานี่เห็นหัวปลานี่ตัวเด็กใจที่ขาดขึ้นมันเมียทำ
เออ เออหัวทำดิ เออ
โอ้ย
เออ
เออกูไปติดแหกูมันกูบอกคือว่า
ไปตึกแหกับคนตายดิ
เออ
ผู้ตายอายุอายุหลายปานใดล่ะพ่อ
คำเมนคำเมน ว่าเสียจ่าบ่มีเจ็ดสิบขวบ
โอ้เราก็อายุหลายแล้ว
เออเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นพยายผู้ชาย
โอ้ยว่านแหในน้ำว่านแหนี่มันก็ได้เด้ปลาตัวหนึงก็ได้เด้พ่อนี่
เออ
คัน
หรือว่าฟังที่ก็น่าสนุกว่าไหวพระ
เออคัน
นอนฟัง
เออ คันตีเป็นเลขนี่ตีเป็นตัวใดล่ะพ่อ
ว่าว่าฟื้นได้มันก็ได้ลมแล้วแปดหาเนาะ
โอ้นั่นแหละผมก็วางซั่นอยู่เพราะว่าปลามันก็แปดอีกแล้วเนาะแหก็หาแล้วเนาะ
สิฝันแปลกตั้งแต่ มือต้องวัด
เออ
มันเคยฝันเกี่ยวใกล้เจ้าของ
โอ้
มันว่า มันว่าจากความฝันคนนี้ในฝัน
โอ้ ไก่เว้าวะที่พ่อ
มันยืนสงอก มันยืนงอขามันขึ้นเอาเนี่ยเหี้ยมันเป็นอย่างว่าเป็นจะตายเดี๋ยวมึงแจ็คว่าเจ็บขาเจ็บนะมันว่า
เออ
ยืนขาเดียวนี่เห็นว่านี่ยืนขาเดียวที่นี่นี่ไม่ยังนี่เบิ่งมาตามันว่าโอ๊ยตายเลยเรียกหัวอยู่ผู้เดียวในฝันไกลกูเอาได้บ้านี่วะ
เออ
ตอนนี้เมียฟังเมียหัวครับ
เอ้า
ขันลงเหยียบมันดูว่าเป็นเก้าศูนย์ที่ก็นยกขาขึ้นครั้งนึงมันดูว่าเป็นเก้าหนึ่งเดียวพ่อบอกผมเมียว่ามาสิ
โอ้ยก็นั่นแหล้วพ่อเนาะมันมันก็บอกให้ฟังว่ามันปวดขามันยืนขาเดียววะดิ
ยืนขาเดียวมันเจ็บขามันดึงขาเดียว
อืม มันก็แม่นเลขกับตัวพ่อน่ะนะ
มันจะคุ้นเข้าชนะวันวะ
<laughs> เออ มันก็จนว่าเก้าหนึ่งว่าที่พ่อ
ลูกชาย โอ้ย
เออ
ลูกชายอัน
เอาอันอันอันมันวางไหนก็พ่อบอกให้ฟังไหมเนี่ยก็ไก่
ประมุน ถามถามมันอ๋อมันไม่อย่างไรยินกันเนี่ยมันง้อยังขาเนี่ยหัวใจก็คนปวดขาถึงมา
เออ เออ
นี่นะใครเจ็บขางอขึ้นสี่ก็มึงมาตายมึงยิงขาเดียวกันมา
เออ
โอ้ยไก่กูโหเก่งขนาดนี้
เออ เออไก่
เจ็บขากูโหเก่งก็
เออไก่ก็เว้าเป็นว่าติ อืม
ว่าอะไรที่ไก่
เออ
ไก่ตัวนี้เขาบอกลูกชาย ส่งมาที่ต้นปีน้ำห้องนี่ได้ส่งมาตั้งแต่
เออ
ไม่หกเดือน
เออ
มันสมุนมากผมสมุนมาพ่อขอไก่ขึ้นมาไว้พ่อพัน
เออ
พอดูจะดูอะไรแล้วจมให้ว่าไม่อยากให้กูก็บอกแมวมันดอกว่าอย่างไปประมูลน้ำเขา
เออ
ส่งมาหาเสี่ยวเสี่ยวบอกเสี่ยวว่าเอาไก่สมัยส่งมีพ่อเด้อ
อืม
คนถามคนถามจะบอกราคาเด้อว่า
โอ
ไก่ก็ไม่นำน้องขาดมืออยู่
้ ครับผม อืม
ขาดมืออยู่หน่อยๆเขาจะว่า
เออ
ว่าโทษ
เออ
มันคือปวดตัว
เออ
ถามเลยถามเสี่ยวมันเท่าไรที่นึง แปดพันกว่าพอว่าซั่น
โอ้
มันคนสุดท้ายได้ประมูล แปดพันห้าร้อย
เออ ครับ
ไก่หกเดือน
อืม แปลว่าอันพ่อฝันแต่ที่แรกนี่ฝันเห็นไก่ยืนขาเดียวนี่ฝันเห็นคักอยู่บ่พ่อ
คักเนี่ย
อืมจนจนจำความฝันได้พุ่นละบัดนี้
โอ้ยจนเล่งใส่เก้าหนึ่งอ่ะ
โอ้
ห้าเก้าหนึ่งว่าท่านคือในใจ
โอ้สามตัวนะหาเก้าหนึ่งบ่พ่อ
เออคือใส่ใจก็คักสุดเลย
โอ้
แต่หังสิเป็นบ่มันสิสวยหน้าสวยหลังมันสิหรือมันสิจังได
ครับผม อืมโอ้ยมันก็บ่ นั่นแหล้วเนาะโอกาสก็เป็นได้เบิดแหล้วพ่อเอ้ย อืมสามตัวห้าเก้าหนึ่ง อ่า
เออก่อนก่อนเรียกงวดดอกกัน ห้าหกนี่มันออกยังก่อนนะ
มันออกหกห้านี่พ่อ
เออหกห้า
เออ
เอ้ยยายนั่งนี่น้องนี่ว่าเราฟังสี่หกเจ็ดนี่นะ
สามหกห้า เออ
สี่หกเจ็ดนี่นะ
โอ้ครับผมอืม
อันนี้ออกหกห้า
อืมครับ
บ่กลับนี่หัน
อืม
โอ้ยสวยจัง เนี่ยทับสอง
เออบัดสิได้ก็ได้บัดนี้
เป็นสอง ผาดกลางเบิ่งตะคักได้พี่น้องเลขได้ว่าที่ออกจากมัน
เออ อ๋อ
พระธาตุพนม
ครับ
มากพระแก้วนี่แหละ
เออ
คนละคักก็ต้องห้าหกศูนย์หกสี่ตัว
โอ้ <laughs>
เสียเท่าจะต้องเมื่อไปเสียว่าไงเนี่ยเออซื้อก็ซื้อซื้อได้จะซื้อหน่อยแล้วจะจะ
เอาเอา พ่อคันคันงวดนี้พ่อเนี่ยซื้อพ่อสิซื้อตัวไหนพ่อ
มัน บ่ทันได้ว่า
อันตัวที่เจ้าของฝันนี่บ่มักที่เก้าหนึ่งนี่
มักอยู่แต่บ่ทันได้ว่าเพิ่น้แล้ววันที่สิบห้า
โอ ครับผมอืม
สิบห้ายังมื้อเช้าหรือสิบหกยังมื้อเช้าจังซี่
โอ้ อ่าค่อยสิมั่นใจวะเตี้ย
สิมีหม่องฝันเออเออมันสิสิมีหม่องฝันหม่องขอนอนกันอยู่เลยนะ
อืม เออ <laughs> เออ อ่า ถ้ามีโอกาสจะได้ไปหาเด้อพ่อเด้อ
เออคันมันบ่ตามันก็ บ่เป็นตามามันเสียค่าน้ำมันน้ำมันเนาะตัวมาทานจังซี่แล้วมันดีแล้ว
ครับผม ครับผมครับผม เอาสำหรับนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายครับผมสวัสดีครับ
ครับเอาไปเถอะ